สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยในส่วนของ ผมไม่รู้นะว่ายังไงดีนะสำหรับหัวข้อนะ แต่ขอตอบแบบตรงๆก่อนว่า บางคนมองว่าหมวด 80 มันสามารถใครๆก็เล่นได้ ซึ่งมันไม่ได้ใช้ฝีมือเลยหรออารมณ์แบบประมาณนั้นนะครับ เล่นอีเวนต์อย่างก่อนหน้านี้ผมลงคลิปไปเนี่ยคือที่เป็นอีเวนต์แล้วก็เลเวล 80 มันมีคนงงที่ว่าใครๆก็เล่นได้ไม่ได้ใช้ฝีมือ โอเคไหมครับอ่ะอันนี้คือหัวข้อก่อนแล้วกัน ทีนี้คือผมไม่ได้ไปมีอารมณ์นะ แต่ผมแค่ หรือเขาจะไม่รู้จริงๆวะ ผมเลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้เป็นคำตอบนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเอาใหม่ก่อน สมมุตินะครับ สมมุติผมเอาอะไรให้ดูก่อนนะครับ เอาแบบจะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกันก่อนนะอ่ะสมมุติว่าผมมีเซตโต้หรือว่าลูฟี่เนี่ย หรือว่าเป็นเซตเนี้ย อย่างนี้เลยนะ sup 160นะครับ แล้วผมลงแบบ full อย่างนี้เลย เล่นแบบเนี้ย เล่นโหมดลง rank อย่างที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยแหละครับอ่ะแต่สมมุตินะ ถ้าผมมี sup อยู่แค่เนี้ย80 สมมุตินะ ผมมี 80 กับผมไปเล่นกับตัวไหนดี เช่นผมไปเล่นกับโอโรบิก็ได้ แต่ว่าเป็นโอโรบิที่มี sup full แบบเนี้ย คุณว่าใครชนะครับ อ้าว ผมตัว EX นะเว้ย เขาจะความหมายผมไหมอ่ะ เอาใหม่ ผมเอาแบบแพ้ทางเลย แพ้ทางแบบหนักๆเลย อ่ะ ผมเอาเป็นอาคาเลยครับ อ่ะ เป็นอาคานะ แต่ sup ผมซัก ก็หัวข้อเขาบอกว่าไม่ได้ใช้ฝีมือไง โอเคไหมอ่ะ ดังนั้นผมเลยอยากจะตอบไง อ่ะ ทีนี้บอกว่าสมมุตินะ ถ้า sup คุณสัก50หรือว่า60เนี่ย โอเคไหม เป็นอาคาอินุเลยนะ อาคาอินุถามว่ามีตัวไหนแพ้หนักๆบ้าง ผมเอาเป็นโอโรบิไหม เหมือนเดิมเลย โอโรบิหรือโอเด้งก็ได้ เห็นป่ะ เอาแบบแพ้โคตรหนักเลยนะ อ่ะ ผมต่อให้ถึงขนาดนั้นเลย ยังไม่ต้องถึงขั้นโจรภูเขานะครับ อันนั้นมันเวอร์ไปเนาะ เอาเป็นลูฟี่ตัวเนี้ย3ดาวอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นลูฟี่3ดาวที่แบบ sup สักเนี่ย sup สัก160อะครับ คุณว่าใครชนะ สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วอะจะตอบได้เลยนะครับ คือยังไงไอ้3ดาวก็ชนะอาคาอินุที่ sup แบบ80 101ทำไมเหตุผลก่อน เช่นอ่ะถ้าผมลงไปแล้วผมจัดตี้เต็มๆนะ ตัวฟูๆเลยนะ เลือดอยู่ 30,000 แต่อาคาเนี่ยถ้า sup มันอยู่80เนี่ย เลือดจะอยู่ที่ประมาณ 18,000อ่ะคุณลองคิดดูนะ เลือด 18,000 กับ 30,000 โดนลูฟี่ต่อยชุดเดียวก็ตายแล้วครับ เห็นป่ะ นี่ยังไม่รวมกับโล่หรือว่า attack มันก็เบาด้วยนะ และอาคาตีลูฟี่หนักแค่ไหน อย่างมากก็ให้ผมให้สัก 2,000นะเต็มที่แล้ว ชุดหนึ่ง 6,000 ตี 5 ชุดกว่าไอ้เนี่ยจะตาย แต่ลูฟี่ตีชุดเดียวตาย เข้าใจความหมายผมไหมครับ นี่แหละผมเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นคำตอบแล้วนะ อันนี้คือการลง rank เขาอาจจะมองภาพแบบนี้ ก็ได้ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าอ้าวและถ้าบางคนแบบเล่นมานานแล้วแต่ไปเล่น ID ใหม่ซึ่งมี sup 100เดียวอ่ะ โอเคไหมsup น้อยแต่เล่นเก่งก็พอได้ถูกไหมกับอีกคนนึงเพิ่งซื้อ ID มาแล้ว sup 160 ถามว่าใครเล่นเก่งกว่า สุดท้ายมันก็อยู่ที่ sup ไง ว่า sup ใครหนากว่า แม้ว่าเป็นตัวละครเดียวกัน อ่ะหวังว่าจะเข้าใจถึงประเด็นนะ เอาละทีนี้มาเข้าเรื่องกันบ้าง ที่เขาบอกว่าไอ้หมวด 80 เนี่ย ใครๆก็เล่นได้ ผมอยากจะแจ้งอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หมวด 80 ย้ำนะ หมวด 80 นะครับอ่ะหมวด 80 มันเป็นยังไงครับ อย่างเมื่อกี้ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง sup เรื่อง full เรื่องคือมันเกี่ยวกับระยะเวลาในการเล่นเนาะยิ่งเล่นนาน sup คุณยิ่งหนาโอเคไหมแต่อันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับ sup มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย มันเกี่ยวกับตัวละคร มีแค่ไหนเล่นได้แค่นั้นน่ะเอาง่ายว่ามันของตัวละครตัวนั้นๆเท่านั้นนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลย งั้นหมายความว่าหมวดเนี้ยเน้นฝีมือใช่ไหมครับ เพราะมันไม่นับว่าใครมาก่อนมาหลังไง งงไหมงงไหม มันหมวด 80 คือมันไม่นับใครมาก่อนหลัง และหมวดเนี้ยเป็นหมวดที่ดีที่สุดสำหรับในการลองตัวละคร เช่น อย่างบางครั้งผมอาจจะตอบว่าตัวนี้ดีหรือไม่ดี ผมก็ลองจากหมวดนี้แหละทำไมล่ะ ก็บอกไปแล้วไง มันไม่เกี่ยวกับ sup ไง ดังนั้นเราเลยตอบได้ว่า อ๋อ อย่างจันนี่เก่งไหมอ่ะ ผมมองว่ามันดีนะสำหรับการตัวสายวิ่งที่ไม่ใช่ EX เพราะ EX ใช้เลจูจัดการไปเลือดมันเหลือ1มันก็ดึงธงได้อยู่ดี อะไรแบบนี้ผมก็จะตอบได้เลยอ่ะแต่อย่างมอโก้อ่ะถ้ามอโก้แพ้ เพราะว่าถ้าเลือดหมดก็ตาย เพราะโดนเลจู2ทีคือเลือดหมดแล้ว เห็นไหมผมก็จะตอบได้แล้วอ๋อมันกันดีสำหรับตัวสายวิ่งที่ไม่ใช่ EX เห็นไหมเนี่ยเราก็ได้คำตอบแล้วอ่ะแล้วถ้าเราไปเล่นหมวดฟูล่ะ เราหาคำตอบได้ยากถูกไหมครับ เพราะเราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายซับเท่าไหร่ เราต้องไปดูตอนท้ายเกมแล้วถึงจะรู้ เอาแบบคร่าวๆนะอ่ะประมาณนี้และยังไม่หมดนะครับ ไอ้หมวด 80 เนี่ยผมอยากย้ำอีกนิดนึงนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นไอ้นี่ดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดเจนที่ผมเล่นเป็น main หลักคือเซโต้เนาะผมเล่นเซโต้เป็น main หลักโอเคไหมอ่ะทีนี้ผมต้องเอาตัวเซโต้ให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจเห็นภาพตรงกัน ซึ่งเขาบอกว่าใครๆก็เล่นได้โอเคไหมทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ skill 1เซโต้สำคัญที่ skill 1คุณเห็น cooldown ไหมครับ 48 วินาทีก็คือ 50 วิอ่ะเนี่ยเอาง่ายๆ หลังใช้ไป cooldown 50 วิ เสริมแกร่งแค่ 15 วิ โอเคไหมอ่ะเอาง่ายๆว่าระยะห่างของมันคือ 3 เท่าหลังจาก 15 วิ เสริมแกร่งหายไปแล้วเนี่ย ยังต้องรอ cooldown อีก 30 วินาที เข้าใจความหมายผมนะอ่ะทดไว้นะ ทดไว้ โอเค เอาใหม่นะ สมมุติว่าถ้าไอเซโต้เนี่ยผมเล่นสาย full อ่ะคุณดูเหรียญนะ เราโดนตีลดอีก 2 ใช่ไหมโดนตีลดอีก 2 เราซัดปิวคนอื่น ลดอีก 5% ก็หมายความว่าไอจาก 30 วิเมื่อกี้ถ้ามีคนมาให้ผมตีอ่ะมันอาจจะเหลือแค่ 15 วิหรือ 20 วิโดยทันที เอาง่ายๆว่าแป๊บเดียวอ่ะมันรีใหม่แล้วอ่ะหรือว่าถ้ามาให้ผมตีเรื่อยๆมันก็รีเอาใหม่ และไอ้โหมด 80 ล่ะ ก็คือเหรียญพวกนี้มันไม่นับไง ถึงแม้ว่าผมจะโดนคนตี หรือแม้ว่าผมจะไปตีเขาซัดปิว skill มันก็ไม่รีนะครับ ก็ 30 วิเหมือนเดิม งั้นหมายความว่าการกะเวลาในการใช้ skill มันมากกว่าไหม โอเคไหมครับ หวังว่าจะเข้าใจนะ มันเกี่ยวกับวินาทีในการใช้ skill ด้วยนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เล่นเกมผมว่าน่าจะเข้าใจนะ และเกมนี้ 1 เกมแค่ 3 นาทีอ่ะ ดังนั้น 15 วินาทีอ่ะ มันมีค่านะครับ ผมก็แค่อยากจะบอกตรงนี้แหละว่ามันสำคัญนะ เพิ่ม คือที่เหลือมันเป็นในของส่วนตัวละครเองอ่ะ เห็นป่ะ โยน skill 1เมื่อโดนโจมตี อันเนี้ยเราแทบจะไม่ต้องนับนะครับ เพราะว่ามันเป็นของตายตัวเนาะ แต่เราต้องนับจากเหรียญด้วย ซึ่งโหมด 80 มันไม่มี ทีนี้เดี๋ยวผมขอย้ำใหม่ทีว่า แน่ใจเหรอว่าโหมด 80 ใครๆก็เล่นได้ อันนี้คือที่ผมอยากย้ำ เดี๋ยวผมขอสรุปท้ายคลิปนิดหน่อยนะครับ ถ้าสำหรับตัวผมนะ ส่วนตัวผมเองนะ โหมด 80 เล่นยากกว่าโหมด full เหตุผลเพราะว่ามันไม่นับเหรียญ มันไม่นับอะไรเลย ซึ่ง skill อ่ะมันกะได้ยากกว่า แต่ว่าถ้าเป็นโหมด full อ่ะมันกะได้ง่ายกว่า เพราะตีแป๊บเดียว skill มันรีกลับมาแล้ว นั่นแหละคือคำตอบของผมเนาะ ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ว่าผมอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ก็ ไม่มีผิดถูกนะ ก็เรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นกันแล้วกันเนาะ จบเท่านี้แหละ